มาครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา battle แล้วกันนะครับ battle ระหว่างรถมือสองทั้งสองคันนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆสองคันนี้อาจจะไม่ได้เป็นมวยถูกคู่กันตรงๆแต่ว่าต้องยอมรับเลยว่าคือคนที่จะซื้อรุ่นใดรุ่นหนึ่งเนี้ยก็อาจจะต้องมามองอีกรุ่นหนึ่งเพราะว่าด้วยการใช้งานเขาค่อนข้างจะคล้ายๆกันแล้วก็ราคาเขาต่างกันมากเลยนะครับงั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับคันแรกนะครับก็จะเป็นคันนี้ครับ Toyota Alphard สองจุดสี่ GS นะครับเป็นปี สองพันสิบสี่ ทางขวามือของผมนี่ครับก็จะเป็น Hyundai H1 Grand Starex VIP นะครับเป็นปี สองพันสิบห้า ก็ต้องบอกกันก่อนเลยนะครับว่าสองรุ่นนี้เป็นรถนำเข้าเหมือนกันนะครับ Toyota Alphard นะครับราคาป้ายแดงค่อนข้างแรงอยู่ที่สามล้านสามแสนกว่าบาทสามล้านสามเลยนะอ่ะแล้วพอมาเป็นคันนี้ครับ H1 Grand Starex VIP ราคาป้ายแดงอยู่ที่สองล้านมีทอนหนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนะครับ อืมถ้าสมมุติว่าเป็นราคาป้ายแดงที่ต่างกันอยู่ ประมาณล้านสามอาจจะเทไปทางนี้หน่อยแต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในเรื่องรายละเอียดต่างๆว่าอืม มันจะมีความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนที่เราจะต้องเสียเงินอีกต้องล้านกว่าเพื่อมาเอา Alphard นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ Alphard นี่มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบแถวเรียงขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่สองร้อยยี่สิบสี่นิวตันเมตรอ่ะมาดูทางฝั่ง H1 นะครับ H1 นี่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบแถวเรียงความจุ สองพันห้าร้อย ซีซี ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดนิวตันเมตร อืมพอมาเทียบสเปคกันอย่างนี้แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าคันนี้ มีกำลังแรงม้าแรงบิดเยอะกว่าแต่ว่าผมเอาไปทดสอบศูนย์ถึงร้อยมาแล้วก็จะได้ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่สิบหกวินะครับซึ่งคันนี้ มีเจ้าของใหม่ไปแล้วผมก็เลยไม่ได้เอาไปทดสอบศูนย์ถึงร้อยมาให้แต่ว่าไปหาข้อมูลมาครับว่าคันนี้ศูนย์ถึงร้อยได้เท่าไหร่ศูนย์ถึงร้อยคันนี้ทำได้อยู่ที่ สิบสองถึงสิบสาม วินาทีพอมาดูอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยแล้วก็ต้องยอมรับเลยครับว่าคันนี้เอน่าจะแรงกว่าน่าจะแรงกว่าต่อมานะครับเราก็มาดูทางด้านมิติกันบ้างมิติความกว้างของตัว Alphard GS นะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปด ร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร สูงอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิเมตร และยาวอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร มาดูทางฝั่งฮุนไดนะครับ ฮุนไดให้ความกว้างมาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ความยาวอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งพอมาดูอย่างนี้แล้วก็ต้องยอมรับเลยครับว่า คันนี้เขาใหญ่กว่า เอ ใหญ่กว่า ยาวกว่า สูงกว่า อืม ถ้าสมมุติว่าใครอยากได้ห้องโดยสารใหญ่ๆ ก็อาจจะต้องมาคันนี้อ่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยากได้กระทัดรัดหน่อยใช้งานได้เหมือนกันก็มาคันนี้ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไล่มาดูยางกันก่อน ยางคันนี้นะครับ ให้ขนาดมาอยู่ที่ สองสี่ห้า สี่สิบ แซด อาร์ สิบเก้า อืม ได้ล้อขอบ สิบเก้า มาเลยนะครับ ความกว้างนี่เน้นๆเออแถมแก้มเตี้ยกว่าด้วย อ้าว มาดู h หนึ่ง ให้ขนาดล้อและยางมาอยู่ที่ สองสองห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด อืม เหมือนจะเน้นใช้งานมากกว่าเน้นสวยงามนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้สวยคันนี้ตอบโจทย์ด้วยนี่ ได้แม็กเป็น จี เอส มาเลยนะครับ คันนี้อือ
Ay, yeah. Stand down for the best now. Take my time, you better pay up in the next style. Fuck a rollie with a iced out, test out. I see when the time's out. Get my burst out. Fucking time's out.
มาครับ เราก็มา ดูทางฝั่ง Alphard กันก่อนนะครับ Alphard ก็จะมีแถวสองนะครับ ที่เป็นเบาะสองตัว แล้วก็แถวสามก็เป็นเบาะสองตัวครับ ก็มีที่พักแขนให้ สองฝั่ง เบาะก็เลื่อนเข้าเลื่อนออก ปรับพนักพิงเอนได้ ปรับ มีเป็นหมอนรองน่องได้ เฮ้ย ก็โอเคครับ โอเค นี่ฮะ คันนี้ได้หลังคา panoramic sunroof มาสองอันเลย ตรงนี้หนึ่งอัน อันใหญ่ๆ บักเอก แล้วก็ข้างหน้าอีกหนึ่งอัน เอ ใช้ได้ครับ การนั่งสบายก็ถือว่าโอเคครับ มีพื้นที่ให้ขยับตัวได้เยอะแยะเลย อืม เบาะก็กระชับตัวดีฮะ อ่ะ เดี๋ยวไล่ไปดูทาง ด้านหลังนะครับ อืม อ่ะ ลองนั่งข้างหลังหน่อย ข้างหลังก็เป็นเบาะแบบสองตัวนะครับ อืม นั่งสามคนได้ไหม ก็อาจจะพอก้อมแก้มนั่งได้บ้าง อ๋อ นี่เขามีไอ้นี่มาให้ครับ ที่เสียบเบลต์ตรงกลางให้เราสามารถใส่หัวหมอนตรงกลางได้ ก็แปลว่านั่งสามคนได้ครับ คันนี้ อืม เบาะก็ ปรับเอนได้ครับ สบายเลย ส่วนพื้นที่วางขา มีค่อนข้างเยอะครับ ขึ้นอยู่กับว่าแถวสองเขาจะเดินหน้าถอยหลังมากน้อยแค่ไหน แต่ว่า ถ้าแถวสองนั่งสบายประมาณนี้แถวสาม เหลือๆครับ ไม่ได้ติดอะไรเลย อืม ใช้ได้เลยครับ แถวสาม ปรับเบาะเอนได้ มีแอร์ครับ มีแอร์ ไม่ต้องห่วงว่าจะร้อนเลยครับ มีแอร์แถวสอง แถวสาม แถวสองนี่ปรับแอร์ได้ ความแรงพัดลม อุณหภูมิปรับได้ครับ อืม ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ เอ่อ เดินทางได้ นั่งได้ จุดเด่นคือมีหลังคา panoramic sunroof ใหญ่ๆนะครับ อืม อ่ะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอ มีหน้าจอ Entertainment ให้ด้วยครับ อยู่บริเวณนี้ เออ เป็นจอขนาด สิบ นิ้วฮะ อืม สิบ นิ้วใหญ่ๆไปเลย งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวสอง แถวสาม ของฮุนไดกันดีกว่าครับ ว่าห้องโดยสารของฮุนไดเขาเป็นยังไงบ้างครับ ไป เปิดเข้ามาครับ อืม ก็ต้องบอกนะครับว่าเขา ไม่ได้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ ก็เป็นประตูเลื่อน ธรรมดาฮะ เป็นประตูเลื่อนธรรมดาแป๊บมา อืม อ่ะ พอเปิดขึ้นมาครับ ที่สัมผัสได้เลยก็คือรถคันนี้ พื้นเขาสูงกว่าฮะ เออ เนี่ย พอมานั่งแล้วจะรู้สึก อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าของ Alphard แต่รู้สึกว่าหลังคาทาง Alphard จะห่างจากหัวมากกว่า ถามว่าอึดอัดไหมก็ไม่ได้อึดอัดเลยครับ นั่งได้ นั่งได้ เรามาดูภายในห้องโดยสารคันนี้ดีกว่า ภายในห้องโดยสารคันนี้ นี่ฮะ จุดเด่นเลยก็คือเป็น กัปตันซีทฮะ เออ เป็นกัปตันซีทจริงจังเลย จริงๆจังๆเลยฮะ ในส่วนของรถ Alphard อ่ะ เออ เราจะรู้สึกเหมือนว่าเป็นเบาะรถธรรมดา แต่อันนี้ฮะ เป็นเหมือนแบบนั่งอยู่บนเก้าอี้ดีๆ เก้าอี้ผู้บริหารเป็นโซฟาเลยฮะ อย่างนี้ เออ แจ๋ว ข้างหน้ามีสอง ข้างหลังนั่งได้สามคนครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาปรับดู เฮ้ย โห คันนี้ ปรับไฟฟ้าฮะ คันนี้ปรับไฟฟ้ามาเลย นี่ไงล่ะ มีรองน่องเหมือนกัน มีรองน่องเหมือนกัน แต่ว่านี่ คันนี้ฮะ รองน่องไฟฟ้าฮะ รองน่องไฟฟ้า อ้าว เอนซะหน่อย เออ ไงล่ะ เอนก็ ไฟฟ้าครับ เอนก็ยังเป็นไฟฟ้า อ่ะ มี ที่วางตรงกลางเหมือนกันครับ อืม เข้าท่าเลย แม้ว่าหลังคาของคันนี้เขาจะเป็นหลังคาแบบธรรมดานะครับ ไม่มีรุ่นที่เป็น panoramic sunroof นะครับ เหมือนอย่าง Alphard ที่เป็นบานใหญ่ๆอย่างนั้นนะ แต่ว่านี่ฮะ คันนี้มีนี่ แอล ซี ดี กดเลยครับ ตึบ นี่ฮะ อลังการอย่างนี้เลยฮะ มีทีวีขนาด ยี่สิบสอง นิ้วโผล่ขึ้นมาจากคอนโซล ซะอย่างนั้นเลย ซะอย่างนั้นเลย เออ แจ๋วเลยครับคันนี้ ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นไฮไลท์เลยครับ ไฮไลท์เลยสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เนี่ยดูสิเออ เข้าท่าไหมล่ะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันดีกว่าครับ ว่าจะนั่งได้ไหมเนาะ ในส่วนของด้านหลัง ก็เหมือนกันครับ คือถ้าสมมุติว่ามีคนนั่งโดยสารตอนหลังก็อาจจะปรับเบาะไปหน่อย นี่ฮะ มีที่พักแขนให้ด้วย พนักพิงศีรษะก็ หน้าตาคล้ายๆกับแถวสองเลยฮะ เออ อ่ะ มีแอร์เหมือนกัน มีแอร์เหมือนกัน แถวสาม ผมว่าก็ใกล้ๆกันเลยครับ อืม ปรับเอนได้ครับ ปรับเอนได้ ห้องโดยสารตอนหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ แม้ว่าอาจจะไม่มีในส่วนของหลังคาที่เป็น panoramic sunroof แต่ว่าเนี่ยคือหนึ่งคือห้องโดยสารเขากว้าง สองคือเบาะตัวนี้เขานั่งสบาย สามคือมีจอใหญ่ๆอยู่ตรงนี้เลย มีเครื่องทรงเครื่องเสียงสามารถทำอะไรได้อิสระมากกว่านะครับ สำหรับห้องโดยสารตอนหลังผมก็ว่านะ ถ้าสมมุติว่าเลือกจริงๆ ผมก็ขอเลือกนั่งคันนี้ดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดู ห้องโดยสารตอนหน้ากันดีกว่าครับ ว่าห้องโดยสารตอนหน้าคันไหนจะแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ไป มาครับ ก็คันนี้ ค่อนข้างสูงครับ ก็เลยมีขั้นบันไดมาอยู่ ขั้นหนึ่ง แล้วก็มีที่จับให้จับโหนขึ้นมา พอมาดูด้านหน้าแล้วต้องยอมรับเลยว่าไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะมีจอ สั่งงานเครื่องเสียงอยู่จอหนึ่ง แล้วก็จะมีแอร์ที่เป็นระบบ มือหมุนบิดเอา อืม ไม่ได้เป็นแอร์ดิจิตอล ไม่ได้เป็นแอร์ออโต้ แยกฝั่งซ้ายขวาไม่ได้ครับ ไมค์หน้าปัดเรือนไมค์เป็นแบบเข็มธรรมดาครับ มีเป็น โอ ดี โอ ดิจิตอลตรงกลางแค่นั้นเองที่เหลือก็เป็นเข็มหมด ถามว่าขับได้ไหม สบายไหม อืม พอมาอยู่ในตำแหน่งนั่งขับแล้ว เราจะรู้แหละว่าคันนี้เขาเป็นรถตู้เขาตัวใหญ่ แต่ว่าด้วยความที่กระจกตอนหน้าเนี่ยครับใหญ่มาก แล้วก็ตอนหลังก็ใหญ่ก็เลย เออ ไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลยครับ ในส่วนของห้องโดยสารตอนหน้าของฮุนไดก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ถือว่าไม่ได้เยอะไม่ได้หวือหวา อืม แต่ว่าเขาจะไปเน้นในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังไง อือ อันนี้ก็เลยแบบประมาณนี้ประมาณนี้พอให้มันมีพอให้มันใช้งานได้เท่านั้น งั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Alphard นะครับ ว่าจะแตกต่างจะเจ๋งมากน้อยแค่ไหนไปกันเลยครับไป พอมาดูทางฝั่ง Alphard กันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่า คันนี้ดูมีอะไรมากกว่า ภายในคอนโซลเขาสวยกว่าฮะการตกแต่งดูละเมียดละไม มากกว่าหรูหรากว่าเลยครับก็ไล่มาจากตรงนี้นะครับจะมีหน้าจอเจ็ดนิ้วอยู่ตรงนี้นะครับแอร์เป็นดิจิตอลออโต้แยกฝั่งซ้ายขวาได้ ในส่วนของเกียร์ หน้าตาสวยกว่าครับทั้งคันเกียร์ทั้งแป้นคอนโซล ต้องบอกเลยว่าหน้าตาเขาดูดีกว่าแต่ว่าเห็นอีกอย่างหนึ่งนะครับเออเห็นอีกอย่างหนึ่งแล้วถ้าเป็นตัว H1 นะครับ H1 ตรงนี้ตรงนี้มีเบาะนั่งสำรองให้คนนั่งได้แต่ว่า Alphard ไม่มีครับแปลว่าเจ้าคันนี้ฮะจุคนได้น้อยกว่าหนึ่งคนแน่นอนคันนู้นถ้าสมมุติว่าฉุกเฉินยังมีพื้นที่ตรงนี้ให้สามารถนั่งได้อยู่อีกหนึ่งคนนะครับ มาดูในส่วนของ หน้าตาอุปกรณ์ต่างๆไมค์เรือนไมค์เขาต้องบอกเลยครับว่าเรือนไมค์เขา สวยฮะเออ ไล่มาดูในส่วนของด้านบนด้านบนก็จะมีปุ่มควบคุม ประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับเราสามารถเนี่ยเห็นไหม ควบคุมได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสเออเปิดซันรูฟก็ยังได้นี่เห็นไหม เออเปิดซันรูฟตอนหลังก็ยังได้เลยฮะเออ ถือว่าคันนี้เขามีลูกเล่นตอนหน้าเยอะกว่าออปชั่นเยอะกว่าพอมานั่งในตำแหน่งคนขับแล้วนะครับ อืม โปร่งโปร่งอยู่เหมือนกันหุ้ยกระจกเสา เอ เขาใหญ่กว่าด้วยมุมมองต่างๆดูแล้วเหมือนคันนี้น่าจะขับง่ายกว่าเป็นรถที่แบบขับง่ายคล่องตัวมากกว่านะครับ ถ้าถามว่า พอมานั่งในตำแหน่งคนขับแล้วอยากขับคันไหน ก็ต้องยอมรับเลยว่าเออคันนี้น่าจะขับสบายกว่าน่าจะขับสบายกว่าก็เลยเออเลือกคันนี้แล้วกัน อ่ะพอผมได้ไปนั่งเล่นทั้งสองคันแล้วนะครับก็เห็นความแตกต่างอยู่ค่อนข้างชัดเจนเลยเอาสรุปสั้นๆง่ายๆเลยถ้าสมมุติว่าเลือกนั่งสบายเลือกคันนี้ดีกว่าครับเพราะว่าเบาะเขาเป็นกัปตันซีทปรับเอนไฟฟ้าปรับที่รองน่องไฟฟ้าเขามีเกาะ island console ตรงกลางกดขึ้นมามีทีวีจอใหญ่ๆขึ้นมาได้เลยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคันนี้ครับก็จะได้ภาพลักษณ์ที่ดูหรูกว่ามูลค่าดูดีกว่าถึงตัวเบาะนั่งเขาอาจจะไม่หรูเท่าแต่ว่าคันนี้ครับเขามี panoramic sunroof บานใหญ่ๆอยู่ในส่วนของห้องโดยสารตอนกลางแล้วก็ห้องโดยสารตอนหน้าก็มีอยู่เหมือนกันนะครับเอออีกข้อได้เปรียบหนึ่งสำหรับคันนี้เลยพอมานั่งในตำแหน่งคนขับแล้วฮะก็จะรู้สึกเลยครับว่าเออคันนี้เขาดูแล้วน่าจะขับง่ายมากกว่าอ่ะอย่างที่ทุกคนทราบกันครับว่าสองคันนี้เป็นรถมือสองทั้งคู่ตัว H1 นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดแสน แปดหมื่น บาท แต่ว่าพอมาเป็น Alphard นะครับ ราคายังอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทก็ ใช้ได้ใช้ได้อะพอมามองอย่างนี้ ราคาต่างกันเกือบเท่านึง เกือบเท่านึง คือถ้าต่อรองดีๆอ่ะได้ H1 สอง คันเลยเนี่ยซื้อคันนี้หนึ่งคันได้ H1 สอง คัน เออผมก็เลยมองว่า เอ้า ก็ขอ กลับมาเป็นตัวนี้แล้วกันนะ ถ้าสมมุติว่าจะเล่นรถมือสองอ่ะเออผมขอเลือก H1 มาใช้งานดีกว่า แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครมีกำลังอยากได้ภาพลักษณ์ที่ภูมิฐานเอออยากได้ออปชั่นดีๆ เยอะๆ หลังคา panoramic sunroof เป็นรถครอบครัวจริงๆนะ ก็มาดู Alphard ได้ครับ มาดู Alphard ได้ ก็เรื่องราววันนี้ก็โดยประมาณนะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับที่มอบรถ สอง คันนี้มาให้เรารีวิวกันนะครับ ขอขอบคุณศูนย์รถยนต์มือสองนกออโต้คาร์ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ งั้นวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ขอให้ปลอดภัย สวัสดีครับ